มาเราจะเล่าให้ฟัง มาดูรีวิว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะกุ๊กไก่จะมาเล่าตอนพิเศษสองตอนของเรื่องอวลกลิ่นละอองรัก ในที่สุดที่เรารอคอยมันก็ออกมาแล้วจ้ายาบรรเทาความตับไตพังก็มา มาค่ะ ตอนแรกนะก็คือตอนไม้กฤษณายังไม่สลายกลายเป็นผุยผง คือเขาก็ภาพก็มาที่แบบที่สวรรค์ชั้นฟ้า เง็กเซียนฟื้นคืนชีพกลับมาจัดงานเลี้ยงฉลองที่บึงเหยาฉือ มีขุนพลเฒ่าที่ดื่มเหล้าด้วยความสบายใจแบบสุดๆ ชาวเทพเนี่ยกินเลี้ยงฉลองมีเทพธิดานางฟ้าเต็มท้องฟ้าเลย ขุนพลเฒ่าเนี่ยไปคารวะเหล้ากับเง็กเซียนบอกว่าไม่ได้ดื่มด้วยกันตั้งนานแล้ว แล้วก็ประกาศว่าสี่มหาสมุทรสงบสุข สามภพไร้ความวุ่นวาย ให้เหล่าเซียนทั้งหลายคารวะเง็กเซียนหมดเคราะห์หมดโศกแล้วอันเนอะเง็กเซียนยังฟื้นได้เลย สวรรค์ก็ไม่มีมารผจญแล้ว ทีนี้ที่บ่อน้ำพุร้อนที่หุบเขาปีศาจกระถางธูปไม้กฤษณายังอยู่ ดอกบัวในบึงก็บานกันใหญ่เลย แล้วมันก็มีเส้นใยสีทองล่องลอยมา แล้วกลายเป็นพระเอกฟื้นคืนกลับมา โอ้ยดีใจดีใจดีใจ พระเอกค่ะจับหัวใจตัวเอง เงยหน้ามองดอกบัวมากมายเต็มสระแล้วก็ได้เห็นบัวดอกหนึ่งสลายหายไป แล้วก็มีกลีบดอกไม้ร่วงหล่นมากมาย ในที่สุดนางเอกก็กลับมาได้แล้วเหมือนกันจ้า นางเอกค่ะทักพระเอกว่าคนพลิกกระดองเต่า แล้วทั้งคู่ก็มองหน้ากันแบบในสายตามีแต่เธอเท่านั้น โอ้ยดีใจมาก เอาน้ำตาหลายวันก่อนคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ทั้งคู่เนี่ยวิ่งเข้ามาหากันพระเอกกางแขนให้นางเอกกอดแบบกว้างมาก ในที่สุดเขาก็ผ่านมรสุมอุปสรรคนานาประการในสามโลกสามภพสี่คาบสมุทรได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วค่ะ ทั้งคู่เนี่ยนะจูบกันแบบแผ่วเบางดงาม ซึ่งมันเป็นความจริงไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพราะว่ากระถางธูปไม้กฤษณายังไม่หายไป ก็เลยยังมีเราได้ในทุกวันนี้ พระเอกกับนางเอกมาลอยโคมรูปดอกบัวในเทศกาลลอยโคมด้วยกันในโลกมนุษย์ แล้วทั้งคู่ก็กุมมือกันเดินควงแขนกันมาเหมือนคู่สามีภรรยาชาวบ้านธรรมดาธรรมดาด้วยกัน ที่โคมดอกบัวเนี่ยเขียนคำอธิษฐานเอาไว้ว่าไม้กฤษณาไม่สลายเป็นผุยผงท่องมหาสมุทรทั้งสี่ด้วยกัน ซึ้งซึ้งมากซึ้งสุดๆนี่แหละความสุขธรรมดาของคนรักที่ได้ใช้วันเวลาแบบธรรมดาด้วยกันน่ะคือทั้งสองคนเนี่ยต้องการแค่นี้เองอ่ะแล้วก็จบตอนพิเศษหนึ่งไปมาเป็นตอนพิเศษสองชื่อว่าตอนใจเต้นเล็กน้อย วีโมกับจือหลินยังคงเป็นเจ้าหุบเขาปีศาจที่สุขสงบแต่ก็ถูกรบกวนจากปีศาจน้อยในร่างมนุษย์ที่แอบมาจับปลาจับกุ้งในเขตเขาอีกแล้วที่แท้เด็กน้อยคนเนี้ยชื่อว่าโกตันเป็นลูกชายตัวน้อยของพระเอกกับนางเอกซึ่งน้องคือแบบน่ารักมากแย่งซีนสุดๆมาถึงเนี่ยนะก็เรียกลุงหวีโมว่าเจ้าดินดำเลยบอกว่าวันนี้มาจับปลาที่นี่เพราะว่าเป็นวันเกิดของท่านแม่ ท่านแม่บอกว่าครึ่งแรกของชีวิตอาหารที่อยากกินที่สุดก็คือปลา ก็เลยจะมาจับไปให้ท่านแม่สักสองตัว โถน่ารักมากลูกเอ๋ย แต่ว่าโกตันน้อยใช้วิธีจับแบบชาวบ้านมาก หวีโมก็เลยใช้พลังเรียกปลามาให้หลานที่ยืนตบมือดีใจชุดใหญ่ แล้วพอโกตันน้อยเอาปลาตัวเบ้อเริ่มมาอวยพรวันเกิด นางเอกก็ไม่เชื่อว่าลูกชายจับมาได้เอง แต่กลัวว่าจะไปขโมยจากในตลาดมา โกตันก็เลยบอกว่าตัวเองไปจับมาจากหุบเขาปีศาจนะ พอรีบบอกว่าที่นั่นน่ะมีอุ๋ยโม่เจ้าหุบเขาที่ไม่ยอมให้ใครมาจับปลาออกมานี่นา โกตันบอกว่าใครก็ไม่รู้แหละมาช่วย แต่ว่าข้าเรียกเขาว่าเจ้าดินดำ เออ นั่นลุงนะลูก นางเอกขำแล้วก็บอกว่าต่อไปครั้งหน้าอย่าลืมไปขอบคุณเขานะ แล้วสามคนพ่อแม่ลูกก็กินข้าวด้วยกัน โอ้ยดีใจ ภาพความอบอุ่นครอบครัวสามพ่อแม่ลูกนี้นะ แล้วบนโต๊ะนี้ก็คือกุ้งหอยปูปลาแบบครบเวอร์มาก นางเอกยังได้เปิดโรงละครของตัวเอง รับปีศาจน้อยร่อนเร่พเนจรเข้าพัก แล้วก็มาเป็นนักแสดง เรียกว่านางเอกเนี่ยยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้แล้วจ้า ที่โรงละครมีการแสดงละครชื่อว่าอวลกลิ่นละอองรัก ซึ่งเป็นผลงานชิ้นเอก ที่ตอนนี้กลายเป็นนักเขียนบทชื่อดังเหยียนตั้นไปแล้ว ขุนพลเฒ่ากับเซียนเย่เหยาแอบมากินเหล้าดูละครที่นี่เหมือนกัน ขุนพลเฒ่าเนียนบอกว่ามาดูหน้าหลานลูกชายของพระเอก แต่ว่าเซียนเย่เหยาแซวว่าขุนพลเฒ่ามาดูละครทุกครั้งแหละไม่ต้องมาเนียน <laughs> ส่วนเจ้าหลานกำลังจะได้แต่งงานแล้วเป็นคนที่นางถูกใจจริงๆ ทำเอาจือหลินเนี่ยแพ้พนันเพราะว่าตัวเองไปพนันไว้ว่าหวีโม่จะได้แต่งงานก่อน พระเอกกับนางเอกเข้ามายินดีกับเจ้าหลานด้วย จือหลินก็รีบถามหาโกตั้นน้อยเพราะว่าเจ้าตัวเล็กเนี่ยเจอทีไรก็ทำตาเป็นประกายคอยคิดหาวิธีพลิกกระดองเต่าเหมือนพ่อไม่มีผิด ก่อนการแสดงจะเริ่มก็มีแฟนคลับมาขอให้นางเอกเซ็นชื่อลงลายพู่กันให้ แล้วสาวน้อยคนนี้หน้าตาเหมือนปีศาจเพื่อนสนิทของนางเอกที่ตายไปแล้วแบบไม่มีผิด ก็คือเพื่อนเนี่ยกลับชาติมาเกิด นางเอกอวยพรว่าขอให้ชาตินี้ไม่ถูกทรยศในรักสมใจปรารถนา พอสาวน้อยจากไปนะ นางเอกก็พูดกับพระเอกว่ามิตรสหายมากมายล้วนใช้ชีวิตอยู่ดีมีสุข นางหวังว่าวันเวลาจะหยุดอยู่แค่ช่วงเวลานี้ตลอดไป แต่พระเอกบอกว่าได้ที่ไหนกัน เรายังต้องใช้เวลาเป็นพันๆปีอยู่ด้วยกัน ดูละครของนางเอกเล่นทีละเรื่องไปด้วยกันนะ ก่อนจะจับมือนางเอกเบาๆ โอ้ย พวกเรานี่แหละจ้าอยากจะหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้ ดีใจมากจริงๆฉากสุดท้ายค่ะ เป็นภาพงานแต่งงานของทั้งสองคนในชุดสีขาวสวยงาม ชุดเดียวกันกับที่พระเอกฝันเห็นแล้วก็ละเมอ ตอนที่ยังป่วยอยู่ที่ท้ายป่าที่สุดขอบแดนสวรรค์ แล้วก็ปิดฉากจบลง เป็นตอนจบที่สวยงามประทับใจมาก มหาเทพอิงยวนกับเหยียนตั้นได้ใช้ชีวิตสุขสงบอย่างแท้จริงด้วยกัน ให้สมกับความเสียสละที่ได้ทำให้กับสามภพที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าตอนพิเศษเนี่ยนะจะมาน้อยมากทุกคนตอนละเจ็ดนาทีแต่ว่าก็ช่วยเยียวยาชีวิตและตับไตเราที่บอบช้ำรวมทั้งใต้ตาที่บวมดำจากการร้องไห้เป็นเผาเต่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้เป็นอย่างดีติดใจนิดเดียวต้องรอข้ามอาทิตย์เลยหรอคะเนี่ยอะแต่ก็โอเคเลิกโกรธผู้กำกับแล้วก็ได้ถึงให้เรารอแต่ว่าจบดีก็พอใจแหละแล้วพวกเราก็เลยได้ผ่านด่านเคราะห์นี้ไปจุติเป็นเทพเซียนบนสวรรค์พร้อมกันอย่างสามัคคีและมีความสุขจ้ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ